พังอีหลี
หักของแท้พี่น้อง โอ้ย ป้า หักไวแท้
เว้ย
ฮะ
ปวดจอ มอดจอ
พี่น้อง พี่น้อง หักแบบจริงจัง
หักของแท้ ของแท้ไม่ใช่การแสดง
บ่ได้การแสดงเลยเมื่อกี้ กำลังว่าสิพากันถ่ายคลิปพี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย โอ้ ขาข่อยสั่นปีๆ เลย
ของแท้ เนื้อที่แตก
ขาข่อยสั่น
โอ้ย
มันก็หักไวแท้ โอ้ย
ของแท้ บ่เป็นการแสดง ยังหมอย บ่เป็นการแสดง
โอ้ย พอได้คลิปพี่น้อง เออ โอ้ย ขาข่อยสั่นเลย มึงดู
ไม่ใช่เล่นๆ
เออ พี่น้องมึงดู โอ้ แดง ขาแดง โอ้ยเนาะ
บ่เป็นการแสดงเด้อนี่
โอ้ย เหงือดไหล